ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS นะครับผมนะ ผมก็มาอยู่ในของเว็บไซต์นะครับ FaucetCrypto นะครับผมนะ ก็เว็บไซต์นี้ก็คือเป็นเว็บไซต์การหาเหรียญคริปโตเนาะก็จะมาทำการถอนเหรียญBitcoin Cash แล้วกัน จริงๆก็จะมาทำการถอนในของ เหรียญ Ethereum นะครับ แต่ว่าเหรียญ Ethereum มาหมดแล้วนะครับ ก็จะมาทำการถอน Bitcoin Cash แล้วกันนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำการถอนเดี๋ยวขอรับ เหรียญก่อนนะครับผมนะ ก็กดรับไปนะครับรับรางวัลนะครับ กดรับก่อนแล้วก็ แก้ captcha ก่อน 5 นะครับผม 5 ตรงนี้ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ 5 ไป 7 นี่ 7 7 4บวก3 3บวก4 7 นะฮะ แล้วก็ 3 ก็1บวก2ก็ได้ 3 แล้วก็กด ตรงนี้เลยนะครับผม ซึ่งในของการทำงานของเว็บไซต์ FaucetCrypto นี้ผมก็ได้ทำคลิปวิธีในการทำงานเอาไว้แล้วนะครับผมว่า แต่ละขั้นตอนมันทำงานยังไงบ้างนะครับ แต่ละเมนูมันเป็นยังไงบ้างผมก็ได้ทำเอาไว้แล้วนะครับผมเนาะก็ให้ทุกคนสามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูได้เลยนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะมีให้เราล็อกอินทุกวันนะครับผมก็จะทำการกดอ้างสิทธิ์นะครับล็อกอินไม่ใช่ดิอ้างสิทธิ์ไปครับและเหรียญมาทั้งหมด 21 เหรียญครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 7,828 เหรียญนะครับ ก็สามารถทำการถอนได้ละนะครับผมก็ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ 3 ขีดนะครับผมก็กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับผมฮะ ก็กดไปที่ถอนนะครับผมถ้าใครจะทำการเชิญเพื่อนก็สามารถกดจับผู้อ้างอิงนี้ไป เอาลิงก์ของตัวเองไปแนะนำเพื่อนได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการถอนกันเลยดีกว่า กดไปที่ถอนนะครับ โอเคนะครับผมนี่ ซึ่งของผมก็คือตอนนี้เขาให้ผมถอนได้สูงสุดก็คือ 1 วันสามารถถอนได้สูงสุดของผมก็คือ 7,100 เหรียญนะครับต่อวันนะครับผมนะ นี่ครับผมนะผมสามารถถอนได้สูงสุดก็คือ 7,100 เหรียญต่อวันนะครับผมเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าเขาจะให้ถอนประมาณเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งผมจะทำการถอนเข้า Ethereum นะครับผมแต่เหรียญ Ethereum มัน หมดไปนะครับผมนะก็เขายังไม่เติมให้นะก็เลยยังไม่สามารถทำการถอนได้ นี่ครับผมนะ นี่เหรียญ Ethereum นะครับผมก็คือเขาบอกว่าว่างเปล่าก็คือมันหมดแล้วนะครับผมเขายังไม่เติมมาให้ก็รอให้ทำของเว็บไซต์เขาเติมก่อนนะครับเพื่อทำการถอน แล้วก็ส่วนในของ เหรียญ Dogecoin นะครับก็เต็มนะเต็มแต่ว่า ทางเว็บไซต์เขาปรับปรุงอยู่นะครับก็ยังไม่สามารถทำการถอนได้เขาปรับปรุงอยู่ก็คือเหรียญอื่นๆผมก็ไม่รู้อะไรมากผมก็เลยไม่เอานะครับส่วน Bitcoin ก็คือหมดแล้ว Bitcoin ก็คือ เหรียญก็หมดละรอเขาเติมนะครับผมก็เลย เหลือแต่ของ Bitcoin Cash นะครับผมก็เลยวันนี้จะมาทำการถอน Bitcoin Cash ละกันนะครับผมนะ Bitcoin Cash ก็สามารถถอนได้ทั้งกระเป๋าFaucetPay นะครับผมแล้วก็เหรียญกระเป๋าโดยตรงก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ซึ่งกระเป๋า FaucetPay ก็คือเป็นกระเป๋านี้นะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำคลิปวิธีในการสมัครของกระเป๋า FaucetPay แล้วเอาไว้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋า FaucetPay ก็สามารถสมัครได้นะครับผมก็คือเป็นกระเป๋า นี้เลยนะครับผมนะนี่เว็บไซต์ FaucetPay นะครับผมนะ ชื่อก็ประมาณนี้นะครับชื่อจริงๆถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะว่า FaucetPay แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะมันก็จะแปลได้ไม่ตรงตัวเท่าไหร่นะครับผม ก็นี่กระเป๋านี้ก็สามารถรับเหรียญได้ทั้งของBitcoin นะครับ Ethereum Dogecoin Litecoin นะครับแล้วก็ Bitcoin Cash นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋าFaucetPay นี้มารับเหรียญหรือว่าเพื่อทำการถอนของเว็บไซต์ FaucetCrypto นี้เข้าในของกระเป๋า FaucetPay ก็สามารถสมัครได้นะครับแต่ผมจะถอนของ เหรียญ Bitcoin Cash นี้เข้าในกระเป๋าBitkub แล้วกันนะครับมันสามารถถอนเข้ากระเป๋าโดยตรงได้ก็เลยถอนนะครับกดไปที่ถอนเลยนะครับผมเนาะ กดไปนะครับผมฮะ นี่ครับผมฮะก็พอเรากดมาแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะถ้าตรงนี้นะครับผมถ้ามันขึ้นคำว่าถอนโดยตรงก็คือสามารถถอนเข้ากระเป๋า อื่นได้นะครับอย่างเช่นว่า มันถอนเข้ากระเป๋า FaucetPay อย่างเดียวนะครับผมนะในของเว็บไซต์นี้ถ้ามันขึ้นคำว่าโดยตรงนี้ก็สามารถถอนเข้ากระเป๋า Bitkub หรือว่า กระเป๋าStampo แล้วก็ในBinance อะไรต่างๆนี้ก็สามารถถอนได้นะครับผมเนาะโอเคผมก็จะถอนเข้าของ Bitkub แล้วกันนะครับผมก็ นี่ครับถอนขั้นต่ำก็คือ ถอนขั้นต่ำในของเหรียญBitcoin Cash ก็คือ 1,000 เหรียญนะครับเขาจะหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่50เหรียญเนาะ คือผมจะถอนสักประมาณ 7,100 เหรียญนะครับผมก็จะได้สักประมาณ 7,500 เหรียญนะครับเขาจะหักค่าธรรมเนียมไป50เหรียญนะครับผมก็จะได้เหรียญซาโตชิมาประมาณ 0.00038673 นะครับผมเป็นBitcoin Cash นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเอาลิงก์กระเป๋าของ Bitkub ของผมมาก่อนซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นกระเป๋าของทุกคนนะครับแต่อันนี้ผมไปเอาของผมนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปในกระเป๋าของผมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาในกระเป๋าได้แล้วนะครับผม ซึ่งกระเป๋าของทุกคนนะครับ เป็นกระเป๋าอะไรก็ให้ไปเอา ลิงก์กระเป๋าของทุกคนนะครับผมนะ โอเค ก็ผมจะกดไปที่ฝากนะครับผมของผมเป็น Bitkub ผมก็จะกดไปที่ฝาก แล้วก็เอาลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin Cash นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับผม ถ้าของทุกคนเป็นลิงก์กระเป๋าอะไรก็ไปเอาได้นะครับผม ถ้าเป็นของ Bitkub ก็ทำตามแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ ก็เอาลิงก์กระเป๋าของทุกคนนะครับ ก็เอาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับผมของผมก็จะเอาวางนะครับ นี่ ลิงก์กระเป๋านะครับผมก็จะทำการถอนเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็จะทำการถอนเลยนะครับผมถอน 7,100 เหรียญก็จะได้ซาโตชิอยู่ 0.0038673 ซาโตชิBitcoin Cash นะครับผมนะ ก็จะทำการถอนครับ แล้วก็ผมก็จะได้รับประมาณ 0.000038400 นะครับ ก็จะหาค่าธรรมเนียมไปเนาะเขาบอกว่าการถอนของคุณจะทำเป็นชุดและจะได้ดำเนินการภายใน 24 ชั่วโมงก็คือรอสักประมาณ 1 วันครับผมเหรียญก็จะเข้านะครับผมนะ ก็ตอนนี้ผมถอน 15:24 ก็รอประมาณพรุ่งนี้ว่าเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตทีนึงก็ทำการกดถอนก่อน กดไปที่ถอนนะครับ โอเค กดไปที่ถอนโอเคเขาจะขึ้นตรงนี้ครับคุณได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ทำการกดปิดได้เลยแล้วก็ กดปิดจากหน้าเว็บนี้แล้วก็กดรีหน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม รีไปนะครับ รอมันรีก่อนนี่ตอนนี้เหรียญของผมก็หายไปแล้วนะครับผมก็ตอนนี้มีทั้งหมด769เหรียญแล้วนะครับผมนะหลังจากที่ผมมี7,000 ก็ตอนนี้เหลืออยู่แค่700นะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ถอนจำนวนวันก็คือขั้นต่ำก็คือของวันนี้ก็อยู่สูงสุดนะไม่ใช่ขั้นต่ำสูงสุดของวันนี้ก็ 7,100 เหรียญก็ทำการถอนไปที่เรียบร้อยละ กดไปที่3ขีดต่อเดี๋ยวเราไปดูประวัติกันนะครับผม ไปดูประวัติแล้วก็เลื่อนมาดูประวัติในการถอนนะครับ ประวัติการถอนครับผมก็ให้เรามากดจากตรงนี้เลยนะครับผมนะนี่ครับประวัตินะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผม พอกดเข้ามาปุ๊บนะครับผมก็จะเห็นประวัติในการถอนของผมนะถอนขั้นแรกของผมก็คือ 5,700 เหรียญนะครับ ก็ผมถอนเป็นบิตคอยน์นะครับผมก็จ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ นี่ครับผมก็ผมได้รับละเขาบอกว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ได้รับไปที่เรียบร้อยละ ส่วนผมถอนเป็นเหรียญ Bitcoin Cash ก็คือทั้งหมด 7,100 เหรียญนะครับผมก็ บัญชีนะครับผมก็คือ Bitkub แล้วก็เหรียญก็คือประมาณนี่ครับ 38,400 ซาโตชิ Bitcoin Cash ก็ยังไม่ได้เข้านะครับยังไม่เข้าเขาบอกว่ารอประมวลผลนะครับผมถอนวันที่27นะครับผมเดือน5นะครับเวลา8นาฬิกาประมาณนี้เนาะของประเทศเขาก็ประมาณนี้นะครับผมก็ทันกันถอนละยังไม่เข้านะครับผมต้องรอนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะเอาคลิปแล้วก็ทำคลิปลงไปพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้กันเลยนะครับผม โอ้เข้าแล้วครับผมฮะก็เมื่อกี้ผมถอนไป15นาฬิกาเนาะก็ประมาณบ่าย 3นะครับ ก็เข้ามาแล้วครับผมแค่16นาฬิกาก็เข้าแล้วนะครับผมก็คือ4โมง1นาทีก็เข้าแล้วนะครับผมนะ ก็เข้ามาจำนวนที่บอกเลยนะครับก็คือ 0.0034 38400 นะครับ0 2ตัวถ้าเป็นเลข0เขาจะไม่เอามาให้นะครับผมก็ เข้าแล้วนะครับผมก็เข้าไปในของ Bitkub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูในของ เว็บไซต์ Percept Crypto กันนะครับว่าผมถอนเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับผมเนาะ ตอนนี้เรามาในของเว็บไซต์ Percept Crypto แล้วนะกดไปที่3ขีดนะครับผมแล้วก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับกดเลื่อนมาข้างล่างแล้วก็ไปที่ประวัตินะครับผมกดไปที่ประวัตินะครับ ไปดูนะครับประวัติในการถอนนะคือมันเข้าแล้วนะครับผมเข้าไวมากนะครับก็รอไม่นานนะครับผมเนาะประมาณ 30-20 นาทีนี้ก็เข้าแล้วนะครับผมถ้า ถอนเข้าในกระเป๋า Percept Pay ก็ถอนปุ๊บเข้าเลยแต่ถ้าถอน เข้าด้วยกระเป๋าBitkub Binance Stampo อะไรประมาณนี้ก็รอประมาณ30 20 นาทีก็น่าจะเข้าถ้าไม่เข้าก็รอสักประมาณ1วันนะครับผมเนาะผมรอแค่20 นาทีหรือว่า30 นาทีนี้ก็เข้าแล้วนะครับผมนี่ เข้ามาละ นี่ครับผมอะ384นะครับ00ตรงนี้เขาตัดไปนะครับผมเนาะก็มันก็ยังอยู่นะครับมันนี่ เข้าแล้วเขาบอกว่าสถานะก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถอนเข้าไปที่เรียบร้อยก็วันที่ ผมถอนวันที่27นะครับผมก็เดือน5คือเมื่อกี้ผมกดถอนไปประมาณ15 นาฬิกาครับเข้าในเมื่อของ16 นาฬิกาก็ถอนเข้าไปที่เรียบร้อยอันนี้ก็คือรายละเอียดในการถอนนะก็ค่าธรรมเนียมก็คือหัก50นะครับผมเนาะเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับในของเว็บไซต์นี้ก็ยังจ่ายเร็วเหมือนเดิมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปในของ Bitkub กันดีกว่านะครับไปดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเนาะ นะครับผมเราก็มาในของ Bitkub แล้วนะกดไปที่ตัวนาฬิกานะครับผมนี่นาฬิกาข้างบนนี้ไปดูประวัติในการเข้านะครับ แล้วกดไปที่คริปโตนะครับผม นี่ครับผมนี่เข้ามาแล้วนะครับผมนะ 0.000384 นะครับก็ เข้ามาที่15นาฬิกาหรอโอ้ก็ถือว่าไวนะครับเข้ามาที่ 15นาฬิกา45 นาทีนะครับนี่เข้ามาแล้วก็วันที่ วันที่ 5 นะครับวันที่ 27 พูดผิดไปต้องขออภัยด้วยวันที่ 27 เดือน 5 นะครับผมนี่เข้านะครับจ่ายไวมากเลยสำหรับใครที่สนใจในของเว็บไซต์ นี่ก็สามารถมาทำได้นะครับผมเนาะ ซึ่งตอนนี้ราคาของเหรียญทุกเหรียญก็อาจจะราคาตกนะครับแต่ถ้าเราเก็บช่วงราคาตกนี้พอราคาขึ้นเราก็จะได้เยอะนะครับผมเนาะโอเคก็วันนี้ก็มาทำการถอนในของBitcoin Cash ในของเว็บไซต์ FaucetCrypto ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปมาสมัครได้เลยวิธีในการสมัครแล้วก็วิธีในการทำงานแต่ละเมนูผมก็ทำคลิปเอาไว้ละอยู่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมก็อย่าลืมทำการกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ